ผมเห็นมีจ๋ายนะครับ ผมเห็นโค้ชจ๋ายนะ เดี๋ยวขออนุญาต โค้ชจ๋ายเนาะโค้ชจ๋ายเปิดเสียงได้เลยครับ
ผมได้ยินไหมครับ ครับผมสวัสดีครับพี่พงศ์สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ยินครับ
<laughs> ครับครับผม
ดีครับ
ครั้งแรกที่ได้เกมนี้มาครับตอนแรกยังไม่ได้เล่นเกมไม่เขาเรียกว่านะผมเล่นเกมนี้ก่อนกับพี่พงศ์ก่อน ครับตอนที่อยู่ที่เข้าท่าตอนนั้นของ
อืม
ผู้กองครับแล้วก็เล่นกับพี่พงศ์แล้วผมรู้สึกว่าเกมนี้มันมีอะไรที่ซ่อนอยู่เยอะมากๆครับผมหลังจากนั้นก็ตัดสินใจ <laughs> บอกพี่พงศ์ว่า ซื้อเกมมากล่องหนึ่งแล้วก็มานั่งเล่นนะครับทีนี้พอเล่นเสร็จปุ๊บสิ่งที่ผมรับรู้อย่างนึงคือผมเป็นโค้ชเนาะนะครับเรื่องของ Therapeutic Coach ประสบการณ์อันนึงที่น่าสนใจครับผม ลองแค่ลองดูลองใช้ดูผมเอาเกมเนี้ยไอ้กระดานด้านหลังนะครับ ที่เล่นคนเดียวที่ตอนนั้นบอกออยบอกมั้งว่าเอ้ยออกแบบมาเพื่อเล่นคนเดียวใช่ป่ะผมลองเอาอันนั้นมาลองเล่นดูแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มีพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่แล้วก็เป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วเสร็จแล้วบังเอิญมีคนนึงครับผมชวนเข้ามาเขาบอกว่าอยากเล่นมันคืออะไร A2O อยากเล่นแต่ทีนี้มันมีแค่2คนไง แล้ว ตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่าอ๋อเป็นกระบวนการแล้วมันเล่นด้วยแล้วนำเกมด้วยได้ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ทีนี้มันเล่นกัน2คนเนี่ยแล้วผมจะนำเขาแล้วเอา4 stage มันก็แบบเฮ้ยมันเล่นคนเดียวอะเอาไงดีวะพลิกด้านหลัง เล่นด้านหลังนะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พี่คนนี้เขามีอาการปวดหลัง นะครับพี่คนนี้เขามีอาการปวดหลังสืบเนื่องจาก ความที่มี เรื่องราวที่ซ่อนอยู่ข้างหลัง เยอะมากๆและพอเล่นไอ้เกมเนี่ยด้านหลังเนี่ยมันค่อยๆ คลายค่อยๆดึงเรื่องที่มันซ่อนอยู่พลังงานที่มันซ่อนอยู่ในตัวเขาอะค่อยๆคลายออกมาคลายออกมาคลายออกมาตอนนั้นผมจำได้ว่าน่าจะเล่นอยู่ประมาณ40นาทีมั้งครับจบทั้งหมดนั่นนะครับปรากฏว่าผมถามเขาว่ารู้สึกยังไงบ้างเขาบอกว่า หลังเขามีอาการที่หลังคือ ร้อนอะไรแบบนี้เนาะนะครับแล้วก็เอาฟังดูอาจจะเหลือเชื่อนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่เป็นโค้ชนะครับไอ้เรื่องแบบนี้มันจะเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆหลังจากนั้นอีก2วันครับเขาโทรมาบอกผมว่าตอนเนี้ย เรื่องของสิ่งที่คนที่เขาไม่ชอบหน้าหรือว่าไอ้ความรู้สึกเกลียดหรือว่า อารมณ์ที่มันซ่อนอยู่ในตัวเขาอะตอนนี้มันคลายออกหมดแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นอาการปวดหลังเขาไม่มีอีกเลย นะครับมันคือทรงประสิทธิภาพมากๆครับไอ้ด้านหลังเนี่ยต้องขอบคุณคนที่ออกแบบครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ